สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษ วันนี้จะสาระมาฝากครับ นี่ ตัวที่ผมบอกครับ รื้อแล้ว เห็นไหม นี่ครับ มิเนียมเกือบหมดแล้วครับ เกือบถึงน็อตแล้วนี่ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ต้องเปลี่ยนครับ นี่ถ้าเกิดไม่ถอดนี่ งานเข้าเลยนะครับนี่ ไม่น่าจะพ้นฤดูกาลนี้ครับ สาเหตุที่เป็น ฮะ
ตัวมันเป็นลูกบ่ เป็นลูกเลยไหม ผมเอิ้นบ่
แต่มันมีตัวตัดอยู่ด้วยล่ะ
มีมีหัวลูกมันเป็นลูกเลย
บ่หูเด้
โอ้ยบ่แม่นเบอร์นี้เลย
มันมีตัวตัดอยู่อยู่ในคุนั่นล่ะ เห็นอยู่ นี่ครับ นี่เป็นมิเนียม แล้วจะมียะลูกยางอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ถ้าเกิดขาดนี่โอ้ ได้เรื่องครับได้เรื่องบอกเลย แต่ตรงนี้ก็ต้องทำความสะอาดออกนะครับ เพราะว่านี่พวกขี้เขม่าพวกนี้นี่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปโดนพวก เซ็นเซอร์หัวหมูครับ นี่เห็นไหมนี่ พวกคราบอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาออกครับ ประมาณหมื่นชั่วโมงครับ ถ้ารุ่นแปดนะ ตามที่ผมเคยเห็น ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นสาม นั่นแล้วแต่จังหวะแบบ ถ้าเกิด เราดับเครื่องบ่อย สตาร์ทเครื่องบ่อยนี่ มันจะเปลี่ยนไวครับ นี่อาการนี้ พอจังหวะดับเครื่องแล้ว มันฟาดครับ มันตีกลับ มันจะ ปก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 อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอาอะไรตัวใหม่มาให้ดูให้ดูครับว่าเป็นยังไงหน้าตามัน อ่ะ และนี่ก็จะเป็นอะไรของเขาครับ เบอร์กาติยะเลย อาจจะสี่ห้าพันมั้งตัวนี้ นี่เห็นไหม ปึ๊บ นี่ ครับ อีกตัวนี้ นี่มันก็จะไปอยู่อย่างนี้ครับ อยู่แทนแล้วส่วน อีกนี่อีกตัวยึดน็อต ตัวนี้จะอยู่ติดเครื่องครับ ส่วนอีกตัวนี้ จะมาอยู่ตรงปั๊มนี่ครับ นี่ ถ้าเกิดไม่ทำนี่โอ้เตรียมตัวเลยครับ ขาดแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเสื้อมีเนียมนี่เห็นไหมตัวนี้จะเป็นยาง เป็นการกระชาก ตัวนี้ ล่วงไหมนี่ปั๊ม แต่ปั๊มคันนี้สวยครับนี่ชุดอุปกรณ์อุปกรณ์สวยหมดเลย ไม่เคยถอดไม่เคยอะไรเลยครับนี่ เพิ่งมาถอดอยู่กับผมเนี่ยครับนี่จุดนี้ แต่เราก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกข้างในปั๊มตรงนี้นะครับเราก็แค่เปลี่ยนแค่ตรงนี้อย่างเดียว แล้วก็ตรงนู้นครับ ที่อย่างอื่นแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเดี๋ยวก็เอานี่วางลง หายางมาลองครับ นี่แล้วก็ ออกมาเหรอ หัวพวกโครงทรงสายนี่เราจะเอา ปิดนะครับ ต้องเอาถุงพลาสติกปิดให้หมด กันพวกเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าครับ สำคัญเลยนะครับเนี่ย ที่สำคัญคือห้ามลืมมาออกด้วยครับ <laughs> ปิดหมดนะครับ เดี๋ยวดูบล็อกยิงจะออกไหมเนี่ย เออ แน่น แน่นเป็นแน่น
เออ
รูด
รู้เฉย
เอ้ย
นั่นเขา อืม ตัวนี้มันบ่ดี
เอาตัวที่เขาหน้ามาขัน บล็อกรูดหรือว่าน็อตรูด
น่าจะเป็นบอก
บล็อก
อืม พอบอกตัวนี้มันบ่ดี ตัดบอกตัวนี้ ตัวนี้
เดี๋ยวต้องใช้ประแจพิเศษถ้าอย่างนี้ถ้าไม่ออกบล็อกลมไม่ออกเดี๋ยวโดนประแจพิเศษ เออ อยากงานงานอยากงานสร้าง นั่นแหละก็ต้องมาตัวนี้อีก เดี๋ยวรอดูครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่หมูไม่หมู บอกเลยว่าไม่หมู นี่จะอยู่อย่างนี้นี่ ต้องแกะ มันเป็นแยกตัวนะครับนี่ แยกของใครของมัน ตัวนี้เหมือนกัน แต่มันได้เป็นชิ้นเดียว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ บอกวิธีแก้ไขวิธีทำ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย จะได้ ทำคลิป อัปเดตการซ่อมการเช็คบังลมให้ เอฟ ซี ได้ดู ส่วนงานช่วงล่างเราก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จไปทีละอย่างครับ ช่วงล่างเสร็จ ก็ค่อยมาเป็นช่วงบน ทีละอย่างครับ ไม่รื้อทั้งหมดทีเดียว เดี๋ยวประกอบบ่แล้ว เดี๋ยวมันสิกลายเป็นประกอบบ่แล้วจักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ